อ่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำตามฝรั่งอีกเช่นเคย ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปจาก YouTube Short ที่ผมไปเจอมานะ ดูสิเขาวางระเบิด อือหือมีคันโยก และจากนั้นก็ โอ้โห เป็นรูปหัวใจเลยครับ งั้นผมลองทำบ้างนะครับ พอจะลองวาดตรงส่วนที่เป็น เอ่อ คันโยกก่อน แล้วจากนั้นก็ วางสายไฟ เดี๋ยวค่อยวางทีนที จากนั้นก็ จะออกมาเป็นรูปหัวใจไหม ลองดูกัน โอ้โห ทำได้จริงนะครับนะ